เราจะเริ่มจับเวลาแล้วนะพ่อได้แล้วของแม่เป็นสามเหลี่ยมรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อย
ภายใน10 นาทีค่ะอุ้ย
โอเคไหมคะ
สวัสดี จ้า WhaleFamily จ้า
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WhaleFamily จ้า เช่นเคยเจอกันอีกแล้วกับ MamaWhale ค่ะ
เดี๋ยวจะแบบพี่แววแล้วก็PapaWhale จ้า
อ้าวขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสามคนจะมาเล่นเกมอะไรกันลูก
ฉันเติม แปะ น้ำตาลกันจ้า
แกะน้ำตาล
ใช่ค่ะ แกะน้ำตาล Dalgona กันค่ะ นี่เรามีกล่องเก็บน้ำตาลแบบนี้3อันนะ ให้เลือกกันว่าจะเอายังไง
ไม่ใช่วันไหนครับนี่คือกติกาค่ะกติกาเขาบอกว่าวางก่อนจะอ่านให้ฟังนะ เพื่อความยุติธรรมเราจะมอบกล่องแบบสุ่มให้คนละ1ชิ้น ไม่ทราบว่า BabyWhale อยากจะเอาอันไหนจ๊ะ
เลือกเลยค่ะ
โอ้อันนี้จ้ะ
งั้น PapaWhale ขออันนี้แล้วกันนะ
งั้นแม่มาเวลอันนี้นะอุ้ยของน้องไอเจเป็นรูปอะไรลูก
อย่าเพิ่งดึงออกมานะ เดี๋ยวหักซะก่อน
รูปอะไรเดี๋ยวให้กล้องดูให้กล้องดู
ไหนดูดิเป็นรูปอะไรของน้อง
นี่ของน้องไอเจเป็นรูป สามเหลี่ยม
เอาของ
<laughs> เจเริ่มแล้ว
PapaWhale
นี่
เป็นวงกลมเลย
ของแม่เป็นรูปอันนี้เลยอะ
อ๋อ
อันนี้เลยนะ
ร่มสลับกันไหมคะ อ่ะสลับกัน
เอาทำไมสลับกันล่ะลูก
เอาไหนก็ได้อันไหนก็ได้ อ่ะวิธีเล่นก็คือ
เอามีคน ป้ายทำยังไงก็ได้ให้ตรงกลางมันออกมาค่ะ
เลีย เอารูปตรงกลางออกมาอันนี้ทำได้ไหม
แข็งไหม
เริ่มเลยพ่อไหน
ไม่ได้ของพ่ออีกแล้ว พ่อเลือกเองด้วย
เป็นฟองเยอะ โอเคค่ะเราจะเริ่มจับเวลากันแล้วนะ
พ่อชนะแล้วเอาไปก่อนพ่อผ่านแล้วเหรอ
อ้าว
ผ่านแล้ว
พ่อได้แล้วในของแม่เป็นสามเหลี่ยม โอ้ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ อร่อย
หวานจัง ภายใน10 นาทีค่ะอุ๊ยแข็งไหมอมไว้ก่อน กัดแข็งค่ะอมไว้ก่อนฟันเด็กไม่น่าจะไหวนะ
โอเคไหมคะ
อย่ากัดลูก
มันคือน้ำตาลค่ะ
แข็งก็ มันน่าจะแข็งนะ ฟันไม่น่าจะเหมาะนะฟันเราฟันน้ำนมเอง
นี่ค่ะเหมือนกับไอ้นั้นเลยอ่ะน้ำตาลปี๊บ เหมือนน้ำตาลปี๊บเลย <laughs> โอเค ของแม่ว่าแม่แกะง่ายแล้วล่ะเพราะว่าแม่ได้มาด้านหนึ่งแล้ว ได้นะ
PapaWhale ช่วยมานี่ยากกว่าเพื่อนเลยตอนแรกน้องไม่ได้ได้อันนี้เนี่ยน้องได้สามเหลี่ยม
นี่ ได้มาแล้วนี่สามเหลี่ยม เย้ของน้องไอเจได้แล้ว
ยากมาก อันนี้เขาแทบจะไม่ทำอะไรมาให้เราเลย เราปั๊มมาให้เฉยๆเอง เฮ้ยได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเหรอ
ได้ ดีกว่า
แข็งโป๊กเลยค่ะ
แป๊กอ่ะไหวไหม เหนียวเกิน
พ่อหักแล้ว <laughs> โอเคเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สนุกกันไหม นี่ผลลัพธ์ของเรามีสามเหลี่ยม
วงกลมครับ
วงกลมแล้วก็ดาวเอ้ยแล้วก็ร่ม <laughs> ร่มหักไปแล้ว สนุกสนุกกันนะทุกคน
เริ่มจากอะไร กัน
ร่มหักแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรเรากินได้อร่อยด้วย
อมเลียเฉยๆก็พอค่ะ
โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม นี่ทำงานเร็วๆอย่าลืม
จัดไลค์จัดแชร์และจัดแบบต่างๆไอ้พวกเรานี่นะแต่ลืมกดกระดิ่งตรงจริงตรงจริงไอ้พวกเราไว้นะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จ้า
<laughs> ถ้าชอบเสื้อแบบนี้ไปซื้อได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะทุกคน เสื้อสวยมากใส่สบายมากเลย
ไปไหม
น้ำตาลก็เหมือนกันคลิปใหม่มาแล้วเหรอ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะมีชุดกับน้ำตาลอร่อยมากชุดก็ใส่สบายมากเลยนะทุกคน
น้ำตาได้น้ำตาได้แล้ว
น้ำตาลได้แล้วเหรออร่อยเนาะ บ๊ายบาย <laughs>